จากชายฝั่งทะเล สู่จานอาหารของคนไทย สาหร่ายผักกาดทะเล ของขวัญล้ำค่าจากธรรมชาติ ที่กรมประมงและกองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งตั้งใจสร้างสรรค์ เริ่มต้นจากทะเลสู่ผลงานวิจัย จนเกิดเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงสาหร่ายผักกาดทะเล ที่มุ่งหวังให้คนไทยมีอาหารสุขภาพเพิ่มขึ้นในอนาคต นอกจากจะสร้างงานสร้างอาชีพในชุมชนให้เกิดขึ้นแล้ว ยังส่งเสริมการแปรรูปให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สาหร่ายผักกาดทะเลเป็นอีกหนึ่งทรัพยากรอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ทั้งโปรตีน ไฟเบอร์ และกรดอะมิโนที่จำเป็น และนี่คือ superfood ของไทยที่ช่วยดูแลทั้งระบบขับถ่าย ระบบเผาผลาญ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
สำหรับโครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างแห่งนี้นะครับเกิดจากพระดำรินะครับของพระพันปีนะครับซึ่งท่านทรงให้ทางกรมประมงเนี่ยมาจัดตั้งฟาร์มทะเลตัวอย่างแห่งนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับศึกษาดูงานแล้วก็ฝึกอบรมสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรหรือผู้สนใจทั่วไปงานในปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพนะครับการเพาะเลี้ยงสาหร่ายผักกาดทะเล ซึ่งเป็นสาหร่ายชนิดใหม่ต่อจากสาหร่ายพวงองุ่นสาหร่ายผักกาดทะเลเนี่ยเราจะเลี้ยงในระบบโรงเรือนนะครับเราเลี้ยงประมาณ 3-4 สัปดาห์เนี่ยก็ได้ผลผลิตประมาณอย่างน้อยก็ 3-4 เท่าทางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งเพชรบุรีเนี่ย ก็ได้มีการเพาะเลี้ยงหรือเก็บรักษาพันธุ์เนี่ยตั้งแต่ปี 2544 นะครับซึ่งพอมาถึงในประมาณปี 2565 เนี่ยเราก็ได้วิจัยเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับได้รูปแบบการ เพาะเลี้ยงที่เหมาะสมก็เลยนำมา ส่งเสริมมาขยายผลให้กับเกษตรกรต่อไป
เรายังพัฒนาแล้วก็ต่อยอดนะคะในเรื่องของการเป็น Future Food ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารสกัดนะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่จะเอาไปต่อเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือว่าในส่วนของเครื่องสำอางหรืออาหารเพื่อสุขภาพถือว่าอันนี้เป็นมิติหนึ่งของคนไทยนะคะที่เราจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆของเราเพื่อที่จะเอาไปสร้างเป็นอาหารในอนาคตได้นะคะเรามีความภาคภูมิใจกับการเลี้ยงสาหร่ายผักกาดทะเลของเรานะคะเนื่องจากว่าของเรานะคะคือด้วยการเลี้ยงของเรารอบสั้นนะคะแล้วก็ประโยชน์มากมายเพราะฉะนั้นนี่ด้วยความมุ่งมั่นของศูนย์คุ้งกระเบนนะคะแล้วก็เป็นแนวนโยบายของกองชายฝั่งทำให้ชาวบ้านนะคะมีความเป็นอยู่นะคะการกินดีอยู่ดีนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลสำเร็จที่เราคิดว่านี่คือสิ่งที่เราจะต่อยอดให้กับเกษตรกรผลที่สำคัญที่สุดคือรายได้ค่ะที่มาเป็นอันดับหนึ่งนะคะในแนวพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เรื่องของความกินเป็นดีอยู่ดีค่ะ
ซึ่งที่มาของสาหร่ายผักกาดทะเลเนี่ยค่ะกรมประมงได้ศึกษาวิจัยจนพบว่าเขามีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก โปรตีนสูง ไฟเบอร์สูง ไขมันต่ำ แล้วก็มีกรดอะมิโนที่จำเป็นกับร่างกายเกือบครบทุกชนิดเลยค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเก็บเกี่ยวเพื่อให้ได้โปรตีนสูง ไฟเบอร์สูง หรือคุณค่าทางโภชนาการสูงที่สุดเนี่ยจากการทดลองพบว่า 3 สัปดาห์ค่ะ เป็นระยะเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมที่สุด สาหร่ายจะช่วยปรับสมดุลในร่างกายได้อย่างดี แล้วก็ไปกระตุ้นต่อมรับรสให้สามารถบริโภคอาหารได้มากขึ้น เขาจึงจัดอยู่ในกลุ่ม superfood แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ยังเป็น future food ด้วยสำหรับอาหารในอนาคตของเรานะคะ มันถึงมีที่มาที่ไปที่ว่าถ้าคุณรักใครนะคะ หรือปรารถนาดีต่อใคร ให้สาหร่ายผักกาดทะเลเป็นอาหารเพื่อสุขภาพของคนนั้นค่ะ
Superfood and Future Food จากทะเลถึงจาน เลือกสาหร่ายผักกาดทะเลเพื่อสุขภาพที่ดีกว่า เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นได้ทุกมื้อ